สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใครที่ต้องการรักษาสิวอุดตัน แล้วให้มันหายออกไปจากผิวหน้าเราเนี่ยทำแบบไหน ขั้นตอนง่ายๆเลย แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าสิวอุดตันเนี่ยมันทำงานยังไงทำไมมันถึงเกิด บางคนบอกไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงเกิด ก็คือล้างหน้าไม่เกลี้ยงเกิดการสะสมของเครื่องสำอางเยอะจนเกินไป อย่าเตรียมมาให้ดูในนี้จะมีเป็นภาพตัวอย่างนะคะ นี่คือลักษณะกลไกของสิวอุดตันนั่นเอง อันนี้คือสิวผิวหน้าของเราที่ไม่เป็นสิว ปกติผิวหน้าปกตินะคะ การทำงานจะเป็นประมาณนี้ นี่คือเส้นขนนะ ส่วนเจ้าตัวนี้ อันนี้คือชั้นไขมันที่ว่าเกิดการอักเสบ เกิดการสะสมแล้วกำลังจะอักเสบขึ้นมาเป็นสิวหัวช้าง สิวหัวหนองนั่นเอง ไขมันอันนี้เกิดจากการสะสมนะคะ แล้วไม่ยอมขับออกทางเส้นขน ไม่ยอมขับออกหรือว่าเราล้างหน้าไม่เกลี้ยงแล้วเกิดการสะสมนั่นเอง ขั้นตอนง่ายๆ ไม่ยากเลย ใครที่ว่ารักษาสิวนะคะ ลองดูตามยาได้เลยนะ อันดับแรก ล้างหน้า ก่อนจะล้างหน้าต้อง cleansing หน้าก่อน cleansing ของยาจะเป็นตัวนี้ ส่วนของใครที่มีอยู่เอาขึ้นมา cleansing ได้เลย cleansing ทั่วกดออกมาแล้วก็นวดนวดบริเวณผิวหน้าของเรา เพื่อที่ว่ากระตุ้นต่อมน้ำมันใต้ผิวของเราเนี่ยทำงานได้ปกติ กระตุ้นให้รูขุมขนเราเนี่ยเกิดความอุ่น เกิดการ ขยายตัวก็คือเปิดรูขุมขนเปิดไขมันจะได้ออกมา สิ่งที่ตกค้างในรูขุมขนจะได้ออกมาได้ หลังจากนวดทั่วผิวหน้าห้ามนวดนานจนเกินไป ถ้านวดนานจนเกินไป ผิวหน้าเราจะเกิดการอักเสบ แล้วก็จะทำให้เกิดสิวอักเสบขึ้นมาได้นั่นเอง นวดเสร็จประมาณสัก 2-3 นาที เช็ดออก เช็ดคราบไขมัน เช็ดคราบเครื่องสำอางออกให้หมด เช็ดออกเสร็จเรียบร้อย คนที่เป็นไขมันเป็นอุดตันอยู่แล้ว แนะนำให้ไปซื้อเจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวขับไขมันส่วนเกินที่ตกค้างใต้เซลล์ผิวของเราให้ออกมานั่นเอง เปอร์เซ็นต์ที่ควรเลือกไม่ควรเลือกสูงนะคะ ควรเลือกเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณเท่านี้นะ 2.5 หรือว่า2 เศษ 1/2 นั่นเอง ทาทิ้งไว้หลังจาก cleansing ประมาณสัก 5 นาทีถึง 10 นาที หลังจากนั้นก็ค่อยล้างออก พอทาตัวนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็ไปล้างหน้าได้ตามปกติ เวลาล้างหน้าเสร็จเราก็ไม่หมดที ต้องใช้ตัวนี้ด้วย ตัวนี้เนี่ยเป็นโทนเนอร์สูตรมะเขือเทศ แต่ใครที่มีโทนเนอร์ของตัวเองอยู่แล้วก็เช็ดได้นะ ก็คือทำความสะอาดผิวหน้าของเราได้เลย แต่โทนเนอร์สูตรมะเขือเทศที่ยาเลือกใช้เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่า ขจัดไขมันส่วนเกิน ขจัดความมันส่วนเกิน แล้วก็ลดแบคทีเรียในรูขุมขน ลดความมันส่วนเกินในรูขุมขนของเราได้ ก่อนหน้านี้ที่ว่าแต่งหน้าจัดๆแล้วไม่ค่อยได้มีเวลาพักผิวหน้าเลย อันนี้ให้ดู อันนี้คือภาพที่ยาเป็นสิวจริงๆนะคะ อันนี้คือสิวอุดตันเต็มหน้าเลย แล้วมันเกิดการอักเสบ เวลาสะสมขึ้นมานานๆเนี่ยเกิดการอักเสบก็เลยใช้เจ้าตัวนี้แหละ ตอนนี้หน้าหายแล้ว ตัวนี้เพิ่งเป็นไม่นานเอง เพิ่งเป็นเมื่อต้นเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้เมษา1เดือนเต็มๆใช้การรักษา ใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ 5 วัน 10 วันไม่เห็นผลแน่นอน แต่ต้องประมาณสัก1เดือน หลังจากที่ว่าเราใช้ตัวนี้โทษทีนะคะ ตัวเนี้ยมันจะขับไขมันออก มันจะเห่อขึ้นมานิดนึง ลูกค้าบางคนบอกว่าถ้าใครที่รับไม่ได้ก็โอเค ตัวมีอีกตัวหนึ่งก็คือ cleansing หน้าเหมือนเดิม cleansing หน้าเสร็จเรียบร้อยเช็ดออกให้เรียบร้อย หลังจากนั้นให้ลงตัวนี้ ตัวนี้เป็นการทำทรีทเมนต์นะคะ ก็คือ เจ้าตัว ไหนเอ่ย ตัวทรีทเมนต์ ตัวนี้ อันเนี้ยคือขั้นตอนของหมอ หมอจะฉายแสง ตัวนี้เป็นการที่ว่าฉายแสงให้ผิวให้ชั้นไขมันของเราละลาย ก็คือใช้แสงเลเซอร์ อันนั้นซึ่งงบมันเยอะ เราทำเองดีกว่า โดยการทำทรีทเมนต์ก็คือขั้นตอนต่อไปเนี่ย การทำทรีทเมนต์ตัวเนี้ย เดี๋ยวอ่านให้ฟังดีกว่า อาจจะมองไม่เห็น ทำทรีทเมนต์ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่หมอให้มานะคะ ก็คือค่าตัวเปอร์เซ็นต์การฆ่าเชื้อเขาจะสูง แต่ต้องอยู่ในการควบคุมของหมอ ซึ่งหมอเป็นคนจ่ายเอง ซื้อตามร้านขายยาทั่วไปเนี่ยจะไม่มี แล้วก็ซื้อตามตลาดจะไม่มี ตัวนี้ก็มันจะช่วยในเรื่องของละลายไขมัน เป็นการละลายนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นการขับไขมันออก ส่วนตัวนี้เป็นการละลายไขมันออก cleansing หน้าเสร็จลงตัวนี้ประมาณสัก15นาที ไขมันมันจะค่อยๆออก รูขุมขนเราจะค่อยๆเปิด แล้วไขมันมันจะออกมาเอง เราไม่ต้องนวดนะคะ ไม่ต้องนวดไม่ต้องทำอะไรเลย ทิ้งไว้15นาที จะรู้สึกยิบๆบนผิวหน้านิดนึง จะคันๆ แต่ไม่ต้องเกา ห้ามเกาโดยเด็ดขาด เพราะตัวเนี้ยเป็นตัวที่กระตุ้นการผลัดเซลล์ เวลาที่ว่าผลัดเซลล์ออก เซลล์ที่เสื่อมสภาพแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆหลุดออกไป หลังจากนั้นก็ล้างหน้าตามปกติ ล้างหน้าเสร็จก็เช็ดโทนเนอร์ตามปกติ แค่นี้ ประมาณ1เดือนสิวอุดตันหายแน่นอน ถ้าใครที่ต้องการหายไวกว่านั้นอีก ลงตัวนี้เสร็จเรียบร้อย ยังไม่ต้องล้างออกนะคะ นี่เลย นี่คือที่กดสิว ลงตัว เปิดรูขุมขนผลัดเซลล์ แล้วก็ขับไขมันออกตัวละลายไขมันออกเนี่ย ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดสิวออกเลย จะกดได้ง่ายกว่าเวลาที่เราไปกดเองมันจะไม่ค่อยออก พอลงน้ำยาตัวนี้ไว้สิวมันจะออกมาเป็นหัวแข็งๆ ก็คือไอ้เจ้าตัวเนี้ย เนี่ย เราจะกดเวลากดเนี่ยมันก็จะถึงเซลล์บริเวณนี้เลย เวลาเรากดออกก็กดตามเส้นขนของเราเนี่ย รูของเส้นขนของเรากดออกไอ้ก้อนเนี่ยมันก็จะออกไปเลย พอมันออกไปเราก็เช็ดโทนเนอร์ทำความสะอาดในรูขุมขนนั้นให้เกลี้ยง อาจจะไม่เกลี้ยงทีเดียวเลย อาจจะใช้ระยะเวลาการกดสักประมาณครั้งถึง2ครั้งมันถึงจะเกลี้ยง เวลาเรากดออกเสร็จเรียบร้อย เราก็ล้างหน้าเสร็จเช็ดโทนเนอร์อะไรตามปกติ ตอนกลางคืนก็ไม่ต้องทายานะ ไม่ต้องทาครีม ทาครีมอะไรเนี่ยงดไปเลยแป้งเนี่ยงดไปเลยปล่อยหน้าให้พักผ่อนให้สบายสบายตอนเช้าก็งดการแต่งหน้านิดนึงของยาเนี่ยก็คือใช้หน้าเป็นอาวุธก็โอเค <laughs> ล้างหน้าเสร็จอะไรเรียบร้อยเช็ดโทนเนอร์อะไรเสร็จเรียบร้อยก็ลงตัวกันแดดตัวกันแดดตัวนี้เนื้อมันจะบางเบานิดนึงก็คือหน้ามันก็จะขาวก็จะอาจจะแบบแต่งทาคิ้วทาปากได้แต่ตอนนี้แต่งหน้าได้แล้วนะเพราะว่าสิวมันหายแล้วแต่ใครที่เป็นอุดตันอยู่งดการแต่งหน้าสักระยะหนึ่งนะโอเคแค่นี้แหละจบแล้วไม่มีอะไรมากมายเลยง่ายเนาะใครที่ว่าเป็นแล้วไม่หายพยายามทำตามแบบขั้นตอนที่ยาบอกนะจะได้หายนะคะงั้นแค่นี้นะคะยาขอตัวแล้วจ้าสวัสดีค่ะ